ชักหวีดยาวเลยนะครับสำหรับ Alsthom หมายเลข สี่หนึ่งสองเก้า ทำขบวนรถธรรมดา สองศูนย์หนึ่ง กรุงเทพหัวลำโพง พิษณุโลกปลายทางพิษณุโลกนะครับ เคลื่อนตัวออกจากหัวลำโพงตามเวลา เห็นรถเสบียงนะครับที่พ่วงแทนรถสัมภาระ ติดกับรถจักรด้วย ซึ่งตอนนี้นะครับ รฟท.ก็ได้ออกประกาศเชิญชวนให้เอกชนนะครับมาเช่าประมูลนะครับเป็นสัญญา สาม ปี ให้บริการรถเสบียงบนรถด่วนพิเศษและรถด่วนนะครับ เปิดประมูลเชิญชวนเอกชนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก คิดว่าหลังสงกรานต์นะครับ เดือนเมษา เราก็คงจะได้เห็น รถด่วนพิเศษรถด่วนนะครับกลับมามีรถเสบียงพ่วงให้บริการอีกนะครับ โดยจะเป็นรถด่วนรถด่วนพิเศษที่ใช้ หัวรถจักรทำขบวนนะครับ ส่วนที่ใช้รถดีเซลรางจะ ไม่ได้พ่วงนะครับ